เอามา สุขสวิงลิเกอร์ มามามา ขอให้อีกแล้ว
อะไรเนี่ย
เฮ้ยถามหน่อยถามหน่อย ใครจะไปดูคอนเสิร์ตคืนนี้บ้างยกมือขึ้น เฮ้ยขอมือเลยสิ
คอยดูนะคืนนี้อ้อยจะแจ๊ กระจายเลย
จะสวยให้ดูรับรองเลิศอ้าวเจอแล้วเจอแล้วนี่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 ตาหน่อยว่าตาหน่อยใส่ชุดนี้ดีกว่านี่ใส่แล้วดูขึ้น
ขึ้นมาขึ้น
ขอบคุณ
คือขึ้นเมนอะ ล้อเล่นล้อเล่นขึ้นคานก็ได้
เมา นี่ พี่นิด
ฮะ
ไมโครโฟนไม่ใช่ศาลพระภูมิดูสิเจ็ดสีเจ็ดศอกเชียว
โอ้โหแต่หน่อยงานนี้งานใหญ่นะเว้ยมันต้องลงทุนหลายขีหลายชั้นหน่อย
นี่เธอช่วยฉันด้วยดิมุมไหนหล่อสุด
หล่อจ้าหล่อแต่หันหลังจะหล่อกว่านะ
หันหลังให้เป็นแฟน
ขำกันไปขำกันไปเถอะ เดี๋ยวคืนนี้นะคอยดูนะ ลูกยอดเนี่ยจะสอยพวงมาลัยนะให้คอหักเลย
ขอให้เป็นแบงค์500นะไม่ใช่แบงค์20
ระดับลูกยอดเนี่ยแบงค์พันเท่านั้นครับพี่แบงค์พันล้วนๆรวมแล้วเป็นหมื่นโอ้โหคอยดูนะเสร็จคืนนี้ปุ๊บจะถอยมอไซค์ใหม่ ไปแข่งกับไอ้ดอกรักมันไส้เท่อยู่คนเดียว
ยอด
เอ้าพี่บุญเกิด
แหมชุดนี้หล่อนะเนี่ย จัดมาให้พี่ชุดหนึ่ง
ทำไมอะพี่
พี่จะร้องเพลง
เอ้ยจริงเหรอได้เดี๋ยวลูกยอดจัดให้ โอ้อย่างพี่บุญเกิดนี่
ได้ตังค์แล้วเว้ย ว่าไงเจนนี่
บอสทำอะไรอยู่คะ
เลือกชุดไปเล่นคอนเสิร์ต
ยังมีเวลาเล่นอีกเหรอคะบอสนี่จะถึงกำหนดต้องใช้หนี้เขาแล้วนะหาเงินได้หรือยังท่านศักดิ์ชัยโทรมาทวงหนี้นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะบอส
เจนนี่ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงคืนนี้ได้แน่นอน
ขอให้หาได้จริงๆเถอะ
ไอ้บุญเกิด นายจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ทำไม ต้องการเงินมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ ให้ชาวบ้านไปทำบุญไง
แน่ใจเหรอว่าทำบุญ
โถ แน่ใจสิให้ชาวบ้านไปทำบุญไงจัดคอนเสิร์ตการกุศลไงแล้วก็เอาเงินเนี่ย ไปทำบุญให้ปู่หวาม โอ้โห โถทุกคนเนี่ยรู้หมดรู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมมีแต่เธอไม่รู้
ใครบอกว่าฉันไม่รู้ ฉันเนี่ยรู้ดีมากกว่าใครเลยแหละ
โอ้แน่นอนเพราะว่าเธอรู้ว่าดวงใจฉันรักเธอ
ไม่ต้องมาเพ้อเจ้อ ฉันรู้ว่านายต้องการเงิน ขโมยน้ำตาลไปขาย แล้วคราวนี้มาจัดคอนเสิร์ตเก็บเงินคนดูอีกเหรอ ฉันรู้ว่านายทำทุกอย่างเพื่อเงิน
นี่เธอพูดอะไรเนี่ยฮะ เธอพูดอะไร
ไม่ต้องมาทำเป็นงง ฉันไม่มีวันเชื่อไอคอนเสิร์ตการกุศลบ้าๆบอๆอะไรนี่ของนายหรอกนะ ทำไมเหรอ ร้อนเงินมากนะเหรอ หรือว่านายไปติดหนี้ใครเขาไว้ หรือไปยืมเงินใครเขามา ทำไมต้องมาหาเงินด้วยวิธีสกปรกแบบนี้ด้วย
ที่เธอพูดมานี่มันไม่ใช่เลยนะ นี่แสนหวานเธอจะดูถูกฉันมากเกินไปแล้วนะ มันมากเกินไปแล้วนี่ลืมเหรอว่าฉันเป็นใครฉันเป็นใครฉันบุญเกิดบุญเกิดเป็นหลานปู่หวามเจ้าของมรดกที่ดินสวนตาล500ไร่ อย่าลืมสิ
ฉันไม่มีวันลืมหรอกว่านายเป็นใคร แต่ฉันผิดหวังในตัวนายมากนายรู้บ้างไหม เนี่ยเหรอบุญเกิด เนี่ยเหรอบุญเกิดที่ทุกคนรอคอยการกลับมาของนาย ถ้าฉันรู้ว่านายเป็นคนแบบนี้ ฉันจะไม่มีวันเสียเวลาตามนายกลับมาเลยรู้ไหม
หวานหวานหวาน ให้มันเดี๋ยวแสนหวานหวานหวาน หวานฟังฉันก่อนหวานหวาน หวานฟังฉันก่อนหวานหวานฟังฉันก่อนหวาน
ฉันไม่ฟัง ฉันเบื่อฟังคำโกหกของนายเต็มทนแล้ว
ฉันแค่จัดคอนเสิร์ตการกุศลให้กับปู่หวามอ่ะ ทำไมเธอถึงต้องว่าฉันขนาดนี้ด้วยอ่ะ
นายรู้อะไรบ้างไหม ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของชาวบ้านที่นี่กว่าจะได้มานี่มันแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ กว่าจะได้ลูกตาลแต่ละลูก น้ำตาลแต่ละหยด นายรู้บ้างไหมว่าพวกเขาเหนื่อยแค่ไหน ตัวนายเองก็เห็นแล้วนี่ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่านายจะเอาเงินไปทำอะไร หรือว่าไอ้โลกภายนอกบ้านนี่มันทำอะไรไว้กับนายบ้าง แต่นายไม่มีสิทธิ์ ให้ชาวบ้านที่นี่มาร่วมรับผิดชอบกับนาย
หวานหวาน หวาน
เกิดอะไรขึ้นอะพี่บุญเกิด
พี่นิด เดี๋ยวช่วยบอกชาวบ้านให้ฉันทีนะว่า คอนเสิร์ตของเราเนี่ย จะเลื่อนไปก่อน
อ้าว
แล้วใครที่ซื้อตั๋วไว้เนี่ย ให้เอามาแล้วคืนเงินไป
เอ้าทำไมบุญเกิด
นั่นน่ะสิพี่เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เดี๋ยวบุญเกิดทำไมอ่ะ
พี่
พี่บุญเกิด